สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER WORLD มาแล้วค่ะกับแอดเสียงจันทร์คนนี้คลิปนี้แอดมากับความปังของน้องๆ Baby Monster ที่ต้องบอกเลยว่าเบมอนปังตามรอยเท้าตัวแม่อย่างเพลง Rockstar ของพี่ลิซ่าไปติดๆเลยค่ะ เริ่มกันที่การรายงานชาร์ต K-pop Radar โดย Radar เป็นรายการวิทยุของอเมริกาที่รายงานชาร์ตเพลง K-pop และจะออกอากาศเป็นประจำทุกสัปดาห์ ซึ่งถือว่าเป็นแผนภูมิ K-pop เพียงแผนภูมิเดียว ที่สร้างขึ้นจากข้อมูลจากแพลตฟอร์มหลักๆ ระดับโลก ที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันของ K-pop นะคะ และมากกว่า 90% ของข้อมูลจะมาจากในต่างประเทศ จึงได้รับการยอมรับว่าน่าเชื่อถือเป็นแผนภูมิที่ยุติธรรมและโปร่งใส ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นและลดลงของแฟนดอมบนแพลตฟอร์มที่สำคัญระดับโลกค่ะ และเพื่อนๆคะปรากฏว่าเพลง Forever ของ Baby Monster ติดอันดับ 2 ของชาร์ตนี้ค่ะทุกคน Oh my god ไม่น่าเชื่อเลยเวอร์มากอีกแล้ว นี่ยืนยันได้ชัดเจนแบบเน้นๆกันไปเลย ถึงความนิยมชมชอบในตัวเบมอนจากแพลตฟอร์มทั่วโลกของจริงนะคะ เป็นไงล่ะ ชาร์ต global ของเบมอน ปังแบบไม่อายใครเลิศแบบตัวแม่ยิ่งกว่า โอ้ยขนลุก นอกจากนี้ทางค่ายของพี่ลิซ่า We Are Loud ก็ได้มาลงสถิติ Daily Top Music Video Global ที่เพลงอย่าง Forever ที่อยู่ในอันดับที่ 2 ของวิดีโอยอดนิยมสูงสุดทั่วโลกนั้น ได้ไปปรากฏในสตอรี่ของค่าย We Are Loud ของพี่ลิซ่าด้วยกันทุกคนโอ้โห นี่พี่สาวแอบโปรโมทเพลงให้น้องๆแบบอ้อมๆหรือเปล่านะ เป็นพี่สาวที่น่ารักมาก พวกเราได้เห็นชื่อเพลงของเบมอนใน IG ค่ายของพี่ลิซ่าด้วย มันปลื้มปริ่มกรี๊ดมากเลยค่ะ และต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆเบมอนด้วยนะคะ ที่ Account Official TikTok ของเบมอนมียอดฟอลครบ 7 ล้านฟอลแล้วค่ะ โหยคนรักมาก famous สุดๆ สุดยอดไปเลยเจ้าเบมอนทั้ง 7 ของแม่ และแอดขอส่งท้ายคลิปด้วยน้องริวซารัง member จากวงอิสตินา วงที่เพิ่งเดบิวต์จากรายการ Island 2 น้องริวเขา mention ถึงน้อง AHYEON กับน้อง ASA ค่ะว่าเป็นหนึ่งในรุ่นพี่ไอดอลที่น้องชื่นชอบ งุยงุยงุยจนจะร้อง เบมอนเพิ่งเดบิวต์มาได้แค่ 3 เดือนเองอะแต่มีคนเรียก선배님แล้ว แถมยังยกให้เป็นไอดอลหนึ่งในแรงบันดาลใจอีกด้วย โอ้โห เวอร์มาก อย่างในคลิปของคุณนานาไรบีนา อดีตวีเจคนดัง ซึ่งตอนนี้ผันตัวไปเป็นเจ้าของธุรกิจมากมาย คุณนานาก็ได้ไปส่งลูกสาวไปดูคอน เอ้ย แฟนมีตของเบมอนด้วยค่ะ ก็คือนี่ยังไง นี่มันเป็นการแสดงให้เห็นเลยว่า ฐานแฟนคลับของเบมอนส่วนหนึ่ง เป็นเด็กเล็กๆด้วยนะคะ มันคือปรากฏการณ์ใหม่แล้วหรือเปล่านะ ที่วงการเคป๊อปจะมีฐานแฟนคลับในช่วงอายุตั้งแต่ 10 ขวบขึ้นไป จนไม่จำกัดอายุ นี่พูดได้เลยไม่เกินจริง แอดก็ขอแสดงความยินดีกับ AHYEON และ ASA ด้วยนะ ที่มีรุ่นน้องชื่นชอบและยกให้เป็นไอดอลในใจ และนี่มันคือความสมมงที่สุดกับความสามารถศักยภาพของลูกสาวเบมอนทั้ง 7 ของฉันมาก เด็กๆรักมาก หัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมไม่เกินจริง I love และนี่ก็คือทั้งหมดในคลิปนี้ที่แอดเอามาฝากเพื่อนนะคะ คิดเห็นอย่างไรก็เมนกันมาได้เลย กับความปังของเพลง Forever และความไปเจอเพลงเบมอนใน IG ค่ายของพี่ลิซ่ากับความเป็นที่รักของคนทุกเพศทุกวัยของเบมอน มัน worldwide ขนาดไหนไปแล้ว ภูมิใจกับเบมอนแค่ไหนยังไงว่า เม้นมาหาน้องๆกันเยอะๆเลยนะคะ ขอให้วันนี้เพื่อนๆมีความสุขเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาทั้งวันเลยนะ กด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลรักษาสุขภาพ take care ใจกันด้วยรักๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.